ครับตอนนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะฮะวันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับรถ Newpajerosport นะครับเข้ามาติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีสวิตช์นะฮะปิดเปิดที่ด้านหน้าคนขับนะครับ เมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่จะมีไฟสีส้มแบบนี้ติดขึ้นมานะครับ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดนะฮะ นี่ครับตอนนี้ฝาท้ายไฟฟ้าก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ การติดตั้งเก็บสายไฟเก็บโช้คนะฮะสวยงามนะครับ เรียบร้อยนะเราสามารถกดปิดได้จากสวิตช์ตรงนี้เป็นตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่มีการเจาะนะฮะกดปิดปุ๊บก็จะมีระบบกันหนีบด้วยนะครับ นี่ฮะมีระบบกันหนีบนะครับผม แล้วเราก็กดปิดครับ ระบบกลอนดูดนะฮะจะเป็นระบบกลอนดูดบนนะครับ ซึ่งจะปิดนิ่มและเงียบมากๆนะฮะ ปิดลงมาแบบนี้ นะครับ และยังสามารถสั่งเปิดปิดได้ด้วยรีโมทเดิมของรถนะฮะไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะฮะเรากดปุ่มปลดล็อกแช่ครับ นี่ฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดนะฮะ และหนึ่งระบบที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ กับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะฮะ นี่จะอยู่อย่างนี้นะครับเราเตะปุ๊บ ฝาท้ายไฟฟ้าจะปิดลงไปนะครับ ก็จะมีเปิดปิดด้านหน้าคนขับ เปิดปิดที่ฝาท้ายนะครับ เปิดปิดด้วยรีโมท เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ แล้วก็จะมีระบบกันหนีบนะครับแล้วเปิดที่ฝาท้ายเดิมได้ด้วยแบบนี้นะฮะ หากใครนะครับสนใจผลงานดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อที่ร้าน JSPRO นะฮะ หรือว่าฝาท้ายฟ้าอัตโนมัติ P2M Auto Shop by JSPRO ก็ร้านเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ